ขอนำท่านมารู้จักกับตำบลหนองบัว ตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ข้อมูลทั่วไปของตำบลหนองบัว จำนวนประชากรในตำบลหนองบัว มีครัวเรือนอาศัยอยู่จริงจำนวน 1,153 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 4,116 คน แบ่งเป็นจำนวนประชากรชาย 2,047 คน และจำนวนประชากรหญิง 2,069 คน รายได้ครัวเรือนต่อคนเฉลี่ย 54,872 บาทต่อคนต่อปี ทำไมถึงเลือกตำบลหนองบัวเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เนื่องจาก 1. มีกลุ่มองค์กร มีสถานที่พร้อม และมีความเข้มแข็งของชุมชน 2. หมู่บ้านได้รับการประสานงานงบประมาณจากหน่วยงานในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง 3. ผู้นำในชุมชนใฝ่รู้และให้ความสำคัญกับการจัดการข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ 4. องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวให้การสนับสนุนในการจัดทำสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต 1. ด้านการบริหารจัดการ กำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวเป็นสถานที่ในการดำเนินการ โดยเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการสร้างกลไกผ่านการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีนายสมชายสงรัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวเป็นประธาน นางนุชรีเทพรัตน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวเป็นรองประธาน นางสาวนงลักษณ์ ลิขิตธำรงกวิน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเป็นกรรมการและเลขานุการ กำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกรรมการ 2. การจัดทำสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ โดยการใช้ Google Map เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการปักหมุดสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน หรือกิจกรรมในการพัฒนาชุมชน เช่น ครัวเรือนสัมมาชีพชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน หรือผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ที่ทำการกำนันตำบลหนองบัว 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปที่มีในตำบล 3. การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล จากการนำข้อมูลจพฐ.ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน มาทำการวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม CIA พบว่าตำบลหนองบัวเป็นตำบลที่มีระดับความรุนแรงของปัญหาดังนี้ 1. การจัดการความเสี่ยงของชุมชน มีระดับปัญหาความรุนแรงมากที่สุดอยู่ที่ 2.13 2. การแก้ปัญหาความยากจนอยู่ที่ 2.44 3. การบริหารจัดการชุมชนอยู่ที่ 2.47 4. การจัดการทุนชุมชนอยู่ที่ 2.50 และ 5. การพัฒนาด้านอาชีพอยู่ที่ 2.58 และได้ทำสัญลักษณ์แสดงให้เห็นถึงปัญหาอันดับหนึ่งของแต่ละหมู่บ้านในตำบลหนองบัว จากนั้นได้มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านโดยคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัษฎา พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน จัดเวทีประชาคมเพื่อวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค และสำรวจความต้องการ ปัญหานำไปสู่กิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ 4. การดำเนินโครงการเชิงบูรณาการ คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบ สามารถดำเนินโครงการกิจกรรม โดยมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย กลุ่มองค์กร ทั้งในหมู่บ้าน ในตำบล และหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชน มีองค์ความรู้ มีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับหมู่บ้านได้จริงและยั่งยืน